สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่าไทยภักดีจ่อร้องศาลปกครองสูงสุดเพิกถอนระเบียบกรมราชทัณฑ์ เนื่องจากขัดรัฐธรรมนูญ เนื้อหาใจความนะครับนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดีได้เปิดเผยใน เฟซบุ๊ก นะครับ โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ พรรคไทยภักดีเนี่ยจะร้องต่อศาลปกครองสูงสุด กรณีกฎกระทรวงยุติธรรมและระเบียบของกรมราชทัณฑ์เพื่อขอคุ้มครองชั่วคราว เมื่อวันที่หกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก อธิบดีกรมราชทัณฑ์โดยรองปลัดกระทรวงยุติธรรมรักษาราชการแทนอธิบดีกรมราชทัณฑ์เนี่ย ได้อาศัยอำนาจตามมาตราสามสิบสี่แห่งพระราชบัญญัติราชทัณฑ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ตราระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยการดำเนินการสำหรับการคุมขังในสถานที่คุมขังพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยอิงกฎกระทรวงตามมาตรา สามสิบสาม ของพระราชบัญญัติราชทัณฑ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ออกใช้บังคับ การออกระเบียบดังกล่าวเนี่ยนะครับ มีข้อน่าสังเกตครับว่ามีลักษณะเร่งรีบ ให้ออกมาใช้บังคับในช่วงเวลานี้ ทั้งๆที่กฎกระทรวงกำหนดสถานที่คุมขังพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยตราออกมาใช้บังคับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะครับแต่ประการสำคัญคือกฎกระทรวงกำหนดสถานที่คุมขังพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยซึ่งเป็นแผนแม่บทให้อธิบดีกรมราชทัณฑ์ต้องตราระเบียบดังกล่าวออกมารองรับการกำหนดสถานที่คุมขังนั้น ปรากฏว่าระเบียบดังกล่าวเป็นระเบียบที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายและบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญนะครับ ที่ไม่ชอบคืออะไรครับ คือการกำหนดให้มีคณะทำงานพิจารณาการคุมขังในสถานที่คุมขัง ซึ่งประกอบไปด้วยรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ที่กำกับดูแลกองทัณฑวิทยาเป็นประธาน และข้าราชการในกรมราชทัณฑ์อีกเจ็ดคน และคนนอกที่ได้รับการแต่งตั้งอีกสองคนเป็นคณะทำงาน โดยมีอำนาจในการกลั่นกรองให้ผู้ต้องขังรายใดคุมขังในสถานที่คุมขังแล้วเสนออธิบดีกรมราชทัณฑ์อนุมัติ การอนุมัติให้ผู้ต้องขังซึ่งต้องโทษจำคุกตามคำพิพากษาของศาลมีผลเท่ากับเป็นการแก้ไขคำพิพากษาของศาลนะครับ โดยอนุมัติของอธิบดีกรมราชทัณฑ์ที่เป็นฝ่ายบริหารซึ่งไม่มีกฎหมายฉบับไหนหรอกครับให้อำนาจกระทำได้ หากมีการดำเนินการให้ผู้ต้องขังที่ต้องโทษจำคุกตามคำพิพากษารายใดเปลี่ยนเป็นคุมขังในสถานที่คุมขังตามกฎกระทรวงและระเบียบดังกล่าวเนี่ย ก็ไปที่ชัดแจ้งแหละครับว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับ นอกจากไม่มีกฎหมายฉบับใดให้อำนาจอธิบดีกรมราชทัณฑ์ได้แก้ไขคำพิพากษาของศาลให้ลงโทษจำคุก เป็นการคุมขังในสถานที่คุมขังแล้วเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่ากฎกระทรวงและระเบียบดังกล่าวเนี่ยเป็นกฎกระทรวงและระเบียบที่ขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ และกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินคดีอาญาอีกหลายฉบับด้วยกันซึ่งจะมีการฟ้องร้องต่อศาลปกครองสูงสุดให้เพิกถอนและก็ขอคุ้มครองชั่วคราวเพื่อเป็นการปกป้อง รักษาความศักดิ์สิทธิ์ของรัฐธรรมนูญคำพิพากษาของศาลและหลักนิติธรรมต่อไปส่วนจะยื่นศาลปกครองสูงสุดวันไหนเวลาไหนเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับ